โอเคนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับ ที่อยากจะมาแบ่งปันทุกคนนะครับ มาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือเล่มล่าสุดที่ผมเพิ่งอ่านจบไปนะครับ ชื่อเรื่องว่าอย่ายอมให้ใครเหยียบฝัน เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครที่ ลองยังหาซื้อได้นะ จริงๆผมว่าน่าก็ยังทุกคนน่ายังหาซื้อได้นะ ผมเพิ่งซื้อมาประมาณเดือนเดือนสองเดือนที่แล้วเองนะครับ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่คนเขียนเนี่ยนะครับ คืออาจารย์เกตเนาะ ดรกฤษณีนะครับ อ่ากฤตินีนะครับ ดรกฤตินีเนี่ยเขาเป็นอาจารย์ประจำภาควิชา บัญชีนะครับ อยู่ที่คณะบัญชีจุฬานะครับ แล้วเขาก็รวบรวมนะครับ เขาเป็นนักเรียนทุนญี่ปุ่น เขาก็ได้ได้ทุนไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะครับจนจบอ่าปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ แล้วก็ รวบรวมนะครับ เนื้อหามาเป็นหนังสือเล่มนี้จากเรื่องราวชีวิตจริงของคนญี่ปุ่น สิบเก้า คนนะครับ ที่ประสบความสำเร็จ ในหลาย ๆ ด้านในหลาย ๆ วงการ หลาย ๆ คนในหนังสือเล่มนี้คือระดับโลกนะครับ คือระดับโลก แล้วพออ่านไปเนี่ยได้แรงบันดาลใจได้ข้อคิดนะครับโดยส่วนตัวผมอ่านจบไปหนึ่งเรื่องหนึ่งรอบแล้วนะครับทั้งเล่มแล้วก็เลือกมานะครับ วันนี้เลือกมาแบ่งปันสี่คนนะครับ เรื่องราวสี่ชีวิตจากสิบเก้าคนในหนังสือเล่มนี้นะครับ อ่านซ้ำรอบสอง เชื่อไหมครับว่าอ่านรอบแรกแล้วมาอ่านซ้ำรอบสองเนี่ย Key of Learning หรือจุดที่ได้เรียนรู้ ก็รู้สึกว่ามันก็แตกต่างไปนะครับ ผมว่าเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆ มันเป็นเรื่องการเรื่องราวเล่าเรื่องราวของชีวิต ความสำเร็จของคนสิบเก้าคนนะครับ แม้แต่เราอ่านซ้ำเรื่องราวเดิม เราก็รู้สึกว่าเรามีมุมมองในการเรียนรู้จากเรื่องราวนั้นนะที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับ อยากให้ทุกคนลองซื้อเอาไว้อ่านนะ แล้วก็ทุกๆครั้งนะครับที่เราอยากได้กำลังใจอยากได้แรงบันดาลใจกับอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ ได้มุมมองที่เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน และหนังสือเล่มเล็กๆนะบางๆเองร้อยกว่าหน้านะครับ อ่านแป๊บเดียวจบเลยนะครับ โอเค มาถึงคนแรกนะครับ อย่างที่บอกวันนี้ผมจะแบ่งปันนะครับสี่คนจากสิบเก้าคนในหนังสือเล่มนี้เนาะ คนแรกครับคือคุณ ซูโบตะโนบุทากะนะครับ ต้องบอกว่าในหนังสือเล่มเนี้ย ไม่มีรูปไม่มีอะไรนะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับ ไปดูว่าหน้าตาของคนเหล่านั้นคือใครนะครับ ถามว่ามั่นใจเปล่าว่าเป็นคนในหนังสือที่เขาเขียนนะครับ คิดว่ามั่นใจนะครับ เพราะว่าไปเสิร์ชหา ข้อความแล้วก็อ่านดูเรื่องราว มันตรงกับเรื่องราวที่เขาเขียนในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็เลยดึงรูปมาให้ทุกคนรู้จักหน้าตาด้วยว่า แต่ละคนเนี่ยที่เขาพูดถึงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับท่านแรกเนี่ยที่อยากจะพูดถึงนะครับคือคุณซูโบตะโนบุทากะนะครับ ซึ่งเป็นครูสอนพิเศษวิชาภาษาอังกฤษ เป็นครูผู้เชื่อว่าไม่มีเด็กคนไหนเลยที่เกลียดความก้าวหน้าของตัวเองครับ ครูคนนี้ก็บอกว่าอาจจะมีเด็กที่ไม่รักการเรียนนะ อาจจะมีเด็กที่ไม่ชอบเรียนเยอะมากครับ แต่ไม่เคยมีเด็กคนไหนเลยในโลกนี้ครับ ที่เกลียดความก้าวหน้าของตัวเอง ซึ่งทุกคนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ไม่มีใครหรอกที่ไม่รักความก้าวหน้าของตัวเองเห็นด้วยไหมครับ ทุกคนอยากก้าวหน้าอยากประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องราวในบทนี้เขาจะพูดถึงเด็กนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งครับ ชื่อไซยากะ ไซยากะเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนที่เปรี้ยวมากนะครับ ย้อมผมสีทอง นะครับ ใส่เสื้อเอวลอยนะครับ ใส่กระโปรงสั้นจูเลยนะครับ และเป็นเด็กที่อยู่ม ห้า และก็ถูกพักการเรียนนะครับ เนื่องจากทำผิดกฎของโรงเรียนเยอะแยะมากมายครับนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ เป็นเด็กนักเรียนท้ายห้องครับ เรียนได้ที่โหล่ของห้องอ่ะนะครับ เรียนได้ที่โหล่ของห้อง วันแรกที่มาเจออาจารย์ที่โรงเรียนติวเตอร์นะครับ เพราะว่าคุณแม่แบบให้มาเรียนเนาะ มาเรียนเพิ่มอะไรเงี้ยครับ ก็ ทดมีการทดสอบก่อนว่าเขาเด็กคนนี้มีความรู้ความสามารถภาษาอังกฤษระดับไหนนะครับ อาจารย์ก็ถามอาจารย์ซึโบตะก็ถามเด็กคนนี้ครับว่าเออ strong แปลว่าอะไร strong ที่แปลว่าแข็งแรงแข็งแกร่งเนี่ยนะ อ่าไซยากะบอกว่าแปลว่าวันอาทิตย์อ่าอาจารย์อึ้งไปหนึ่งดอกแล้วครับ อาจารย์อึ้งไปหนึ่งดอกแล้วถามอีกคำถามหนึ่งว่า คำว่าพวกเขาในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร จริงๆมันต้องเป็นคำว่า they นะครับ they T H E R they ที่แปลว่าพวกเขา ไซยากะบอกว่า he he ซึ่งแปลว่าเขาผู้ชายนะครับ วัดทักษะอะไรต่างๆออกมานะครับ ปรากฏว่าไซยากะที่เป็นเด็กนักเรียนม ห้า เนี่ย มีความรู้ความสามารถระดับนักเรียนป สี่ เท่านั้นเอง อ่าลองนึกภาพตามนี้นะครับ เด็กม ห้า แต่มีทักษะความรู้ความสามารถอยู่แค่ระดับป สี่ อ่ะ คิดว่าเป็นเด็กยังไงครับ เข็นยากไหม น่าจะยากมากนะ แต่อาจารย์ซูโบตะเนี่ยไม่ ไม่เขาเรียกว่า ไม่ท้อแท้นะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่าเด็กทุกคนพัฒนาได้ นะครับ เขาก็ถามไซยากะว่าหนูอยากเข้ามหาวิทยาลัยอะไร นะครับ อยากเข้ามหาวิทยาลัยโตไดไหม โตไดนะครับไซยากะก็บอกโอ้มีแต่เด็กนักเรียนเนิร์ดบ้าๆเรียนแบบใส่แว่นหนาเตอะไม่เอาหรอกอาจารย์นะครับอาจารย์ก็ถามต่อ เค โอ ไหมล่ะ ไซยากะบอกเออดีนะ เค โอ นี่มีเด็กนักเรียนหนุ่มๆหล่อๆเยอะชอบเอา เค โอ แล้วกัน แต่ปรากฏว่า เค โอ คือมหาลัยอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ ในหนังสือเขาเขียนว่าเปรียบเสมือนว่าเด็กคนนี้ ได้เรียนได้เรียนได้เกรดหนึ่งกว่าเนี่ยแต่อยากสอบเข้าจุฬาธรรมศาสตร์แบบนั้นเลยนะ เค โอ คือมหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเข้าค่อนข้างยาก ลองนึกสภาพความเป็นจริงนะครับเด็กม ห้า เรียนได้ที่โหล่ของห้อง เกรดหนึ่งกว่า แล้วก็ความสามารถระดับนักเรียนแค่ป สี่อ่ะคิดว่าจะสามารถเอนติดได้ไหม แต่อาจารย์ซึโบตะครับมีความเชื่อมั่น นะครับในเด็กทุกๆคนครับ เทคนิคและวิธีการที่เขาใช้ก็คือเขาเนี่ยมีการให้การสอบวัดระดับเขาเรียกว่ามีมีบททดสอบนะครับว่า แต่ละคนเนี่ยเป็นคนประเภทไหนนะครับเขาบอกว่าใช้ใช้แบบทดสอบชื่อว่า Enneagram นะครับ Enneagram แบ่งคนออกเป็นเก้าประเภทซึ่งไซยากะถูกจัดประเภทอยู่ในคนของเสพสุข มองโลกในแง่ดีครับ มองโลกในแง่ดีแล้วก็ชอบเสพสุขเวลาสื่อสารอะไรเนี่ย ขายฝันได้ บอกเป้าหมายเว่อร์ๆได้นะครับเป็นคนที่เพ้อฝันนิดนึงนะครับอาจารย์เขาก็ รู้ว่าอ่ะไซยากะเป็นคนประเภทนี้เขาก็สื่อสารกับเด็กด้วยประเภทนี้นะครับพวกสิ่งสำคัญนะครับคือทำยังไง ให้เด็กได้เรียนรู้ว่าการเรียนอ่ะมันคือการฝึก ทำในสิ่งที่คิดว่าทำไม่ได้ให้ทำได้และสนุกไปกับ process หรือกระบวนการเรียนรู้ อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ทุกอย่างไม่ว่าเราจะเรียนรู้อะไรนะทำไงให้เรารู้สึกแค่สนุกกับ process อ่ะ ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องว่า ปลายทางเป้าหมายจะเป็นยังไงนะครับหลังจากนั้นสามเดือนผ่านไป ไซยากะจากนักเรียนท้ายห้องนะครับกลับไปเข้าโรงเรียนคืนและเพราะว่าโดนพักการเรียนมาช่วงหนึ่งกลับไปแล้วทำข้อสอบปรากฏว่าผลการเรียนดีขึ้นครับ และเชื่อไหมว่าสุดท้ายเนี่ย สอบเข้า เค โอ ได้จริงๆนะครับสุดยอดมากๆนะครับนี่คือเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจอันแรกเลยนะครับจากเด็กท้ายห้องสอบเข้าโรงเรียนมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งได้ และที่สำคัญเรื่องราวเรื่องจริงในชีวิตเรื่องนี้ของอาจารย์ซึโบตะกับเด็กนักเรียนไซยากะถูกสร้างออกมาเป็นหนังด้วยนะครับ Flying Color นะครับในหนังสือไม่ได้บอกนะครับว่าถูกสร้างมาเป็นหนังก็ที่บอกผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเฮ้ยมันมีเป็นหนังออกมาด้วยนะครับเนี่ยหน้าตาเปรี้ยวๆอย่างนี้เลยครับผมทองใส่กระโปรงสั้นๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ถูกสร้างมาเป็นหนังเรื่องราวชีวิตจริงของคนคนหนึ่งที่จากเด็กท้ายห้องประสบความสำเร็จได้นะครับ Key of Learning ที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้นะครับ สิ่งสำคัญเวลาเราจะทำงานกับใครเนี่ยนะครับต้องรู้อ่านคนให้ออกเนาะแล้วปฏิบัติต่อเขาให้ถูกจริต ของคนคนนั้นเป็นครับ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของทุกคนครับว่าคนคนนั้นเนี่ยพัฒนาได้ คนนั้นสำเร็จได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยไซยากะเขียนจดหมายถึงอาจารย์นะครับว่า ขอบคุณอาจารย์นั่นแหละบอก ก่อนที่จะมาเจออาจารย์เนี่ยหนูเป็นคนที่เกลียดผู้ใหญ่ทุกคนเลยเพราะผู้ใหญ่ทุกคนมองหนูว่าเป็นคนที่ไม่เอาไหน นะครับจากภาพความเป็นจริงก็ควรจะเป็นอย่างนั้นจริงไหม นะครับแต่หลังจากที่มาเจออาจารย์อาจารย์ชมหนูชมบ่อยด้วยในขณะที่คนอื่นไม่เคยชมเลยทำให้หนูเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อตัวเอง และสุดท้ายเขาก็ได้เรียนรู้ว่าถ้าเราทำอะไรอย่างตั้งใจอย่างเต็มที่ เราก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆนะครับนี่คือเรื่องราวเรื่องแรกนะครับไซยากะ สุดยอดเลยไหมครับเรื่องราวของคนที่สองที่อยากจะมาแบ่งปันนะครับชื่อมิยาสกิชินนะครับเป็นบริกรผู้มีความพยายามในระดับโลกนะครับบริกรไม่ใช่บ่อยธรรมดาที่เป็น waiter นะครับแต่ในภาษาฝรั่งเศสเนาะเขาใช้คำว่า เนี่ยครับ maître d'hôtel นะครับ อันนี้ผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มมาอ่านว่า maître d'hôtel นะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยนะครับคุณมิยาสกิเนี่ยมีความหลงใหลในการทำอาหารตั้งแต่เด็กๆแล้ว นะครับซึ่ง จุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาชอบทำอาหารเพราะว่าตอนเด็กๆเขาทำลองทำอาหารให้คนที่บ้านกินแล้วทุกคนในบ้านชอบชมว่าทำอาหารอร่อยครับเขาเลยมีแรงบันดาลใจที่อยากจะเป็นเชฟ ตั้งแต่นั้นมานะครับจบม.ปลายปั๊บเขาก็เรียนต่อทางด้านการทำอาหารครับนะครับ เรียนจบปั๊บนะครับก็ได้มีโอกาสทำงานในภัตตาคารหรู เป็นร้านภัตตาคารฝรั่งเศสนะครับในโตเกียวภัตตาคารหรูเลยนะครับและในระหว่างที่รอตำแหน่งเชฟว่างนะครับเขาก็ได้ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟทั่วๆไปนั่นแหละนะเป็นผู้ช่วยบริกรนะครับแล้วก็ไปเจอบริกร ที่ร้านนั้นนะครับที่เป็นแชมป์ประเทศ แชมป์บริกรประเทศเนี่ยที่ชื่อว่า อะไรเนี่ย maître d'hôtel เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาชื่นชมมากแล้วเขาก็เลยมีไอดอลแล้วเฮ้ยเขาอยากเป็น เป็นบริกรที่เก่งเหมือนคนคนนี้นะครับเขาก็เลย เปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายตัวเองแล้วจากจะเป็นเชฟเนี่ยมาเป็นบริกรที่เรียกว่า maître d'hôtel เนี่ยนะครับซึ่งการจะเป็นคนตำแหน่งนี้นะครับไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ฟังดูเหมือนโอ้บอยเด็กเสิร์ฟธรรมดาแต่จริงๆมันคือระดับโลกเขาบอกว่าร้านอาหารที่หรูระดับโลกทุกร้านเนี่ย ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะจะมีแค่หนึ่งคนในร้านเท่านั้น นะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งที่เหมือนต้องรองรับแขกที่ วี ไอ พี สุดๆนะครับ คนที่มี จะเป็นตำแหน่งนี้ได้นะครับต้องมีความรู้ความสามารถรอบด้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษา ที่สำคัญต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสด้วย นะครับเรานึกถึงคนญี่ปุ่นนะ นะครับคนญี่ปุ่นเรารู้กันอยู่แล้วไม่ค่อยถนัดภาษาต่างชาติเนาะแต่คนคนนี้ฝึกฝนแล้วก็ทำได้ดีสื่อสารภาษาอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสได้สุดยอดนะครับต้องมีทักษะความสามารถอะไรบ้างล่ะ จัดโต๊ะอาหารได้ จัดดอกไม้ได้จำเมนูบนโต๊ะได้หมดนะครับที่มือเนี้ยจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ต้อง อธิบายเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาอังกฤษอย่างที่บอกนะครับ อธิบายได้เลยว่าอ่าเนื้อตัวนี้สมมุติสเต็กจานนี้เนื้อมาจากไหนรสชาติเป็นยังไงนะครับอธิบายให้ ให้แขกฟังได้นะเราก็ต้องมีความรู้เรื่องเครื่องดื่มด้วย ไวน์วิสกี้ต่างๆบรั่นดีอะไรที่จะทานคู่กับอาหารแต่ละจานอะไรได้เหมาะด้วยนะครับ ต้องอ่าตกแต่งจานได้นะครับเป็นคนที่ตกแต่งจานได้แล้วเวลาที่ได้รับอาหารเชฟ main dish มาจากเชฟเนี่ยต้องเป็นคนหั่นเนื้อเลาะกระดูกอะไรได้อย่างดีด้วย จัดจานให้ลูกค้า ต่อได้นะครับแล้วก็ต้องทำขนมหวานบนโต๊ะได้ด้วยนะครับอย่างเช่นทำเครปทำอะไรเงี้ย ชงเครื่องดื่มต่างๆได้ด้วยนะครับแล้วเวลาก็ต้องเป๊ะนะครับ สิ่งที่คุณมิยาสกิทำนะครับ เขาบอกเงินเดือนแต่ละเดือนเนี่ยหมดไปกับการซื้อวัตถุดิบ เพื่อมาฝึก ซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้อหมูซื้อปลามาฝึกแร่มาฝึกนึกโอ้โหฝึกฝนมากครับฝึกแบบเนี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ใช้เงินเนี่ยไปเรียนพิเศษเพิ่มเลยนะเรียนการจัดดอกไม้เรียนเทคนิคการหั่นเนื้อต่างๆนะครับ และทุกๆสองปีเนี่ยในประเทศญี่ปุ่นจะมีการจัดแข่งขันบริกรเนี่ยนะครับเมเทอร์โดเทลเนี่ยทุกๆสองปีจัดหนึ่งครั้งนะ คุณมิยาสกิ ลงแข่งต่อเนื่องหกปีซ้อนนะครับก็คือทุกๆสองปีคือลงแข่งสามครั้งเนาะ ครั้งที่สามครับ คือปีที่หกถึงจะชนะอันดับหนึ่งญี่ปุ่นได้ แต่ตลอดระยะเวลาสิบปีเขาฝึกฝนตัวเองตลอดเวลาครับแล้วก็ไปแข่งระดับโลกบริกรระดับโลกนะครับแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศ บริกรระดับโลกมาด้วย นะครับนี่คือความมุ่งมั่นทุ่มเทนะครับฝึกฝนตัวเองจนเขาบอกว่ามีดรู้สึกเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเลยนะครับ และนี่คือโค้ดจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมคิดว่าหากต้องการสร้างผลงานในการแข่งขันให้ดีที่สุด สิ่งสำคัญคือฝึกซ้อมให้หนักกว่าคนอื่นๆ อย่าคิดว่าวันจริงจะทำได้ดีกว่าตอนซ้อม แต่แค่ให้คิดว่าวันจริงก็ทำได้แบบที่ซ้อมเสมอๆคือเขาซ้อมหนักมากเขาเขามั่นใจเลยว่าไม่มีบริกรคนไหนนะครับฝึกหนักเท่าเขาในโลกนี้ เขากล้าพูดแบบนี้เลยนะครับฝึกซ้อมฝึกฝนหนักสุดๆนะครับ Key of Learning ของผมนะครับที่ได้เรียนรู้จากคุณมิยาสกินะ ก็ต้องมีเป้าหมายชัดเจนก่อนว่าเราอยากได้อะไรอยากเป็นอะไรครับ ฝึกฝนฝึกซ้อมฝึกฝนฝึกซ้อมครับ นะครับ ปาฏิหาริย์ไม่เคยเกิดขึ้นจริงครับ มันจะเกิดขึ้นกับคนที่เตรียมตัวและเตรียมพร้อมเสมอ อย่าหวังฟลุกอย่าหวังดวงครับจงเตรียมตัวให้พร้อมฝึกให้หนักนะครับนี่คือสิ่งสำคัญคนที่ประสบความสำเร็จทุกคน ฝึกหนักทุกๆคนเลยนะครับ อ่ะมาถึงด้านที่สามครับคุณคิมุระ อาคิโนรินะครับเลี้ยงแอปเปิลด้วยหัวใจ นะครับคุณลุงคนนี้คือใครนะครับคุณลุงคนนี้เนี่ยเป็นคนสวนปลูกแอปเปิล เป็นคนสวนปลูกแอปเปิลนะครับเรื่องราวของเขานะครับก็มีอยู่ว่าจริงๆเขาก็เป็นเด็กคนสวนปลูกแอปเปิลธรรมดาที่ใช้ยาฆ่าแมลงทั่วไปนั่นแหละ แต่พอปลูกไปถึงระยะหนึ่งครับปรากฏว่าแฟนเขาเนี่ยเริ่มแพ้พวกสารเคมีแล้วป่วย มีอาการป่วยขึ้นมานะครับเขาก็เลย เริ่มหันหันเห อยากเปลี่ยนทิศไปแบบเออปลูกแบบออร์แกนิกซิไม่มียาฆ่าแมลงนะครับแล้วคุณคุณลุงคิมุระเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีอารมณ์ขันมากๆนะ มีอารมณ์ขันที่พูดถึง Apple ในหลายมิตินะครับเขาบอกว่ามี Apple เนี่ย เป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกเลยก็ว่าได้นะนะครับเขาบอกว่าเปลี่ยนชีวิตอดัมกับอีฟนะครับ แล้วก็ทำให้เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเรียนรู้เรื่องกฎแรงโน้มถ่วง แม้แต่โทรศัพท์เนี่ยยังเป็น Apple เลยนะครับนี่คืออารมณ์ขันของคุณคุณลุงคิมุระนะครับเขาก็หาหลายวิธีมากๆนะครับ ศึกษานะครับ สมัยนั้นเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ต นะครับ ยังไม่มีข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมาย คุณลุงคิมุระศึกษาด้วยด้วยวิธีไหนรู้ไหมครับ วาดรูปพืช วัชพืช วาดรูปแมลง นะครับ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับข้อมูลในห้องสมุด ดูซิ เอ้ย แมลงชนิดไหนมันทำให้ต้นไม้ไม่เติบโตนะ วัชพืชชนิดไหนทำให้ต้นแอปเปิลไม่โตอะไรเงี้ย เขาศึกษามุ่งมั่นขนาดนั้นเลยครับ ใช้วิธีวาดรูป เพราะสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่ถ่ายรูปได้ ไม่มีอินเทอร์เน็ต นะครับ แล้วเขาก็ใช้วิธีเนี้ยพัฒนาไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อยนะครับ จนแบบ ก็ ไม่มีรายได้อะเพราะปลูกแอปเปิลไม่ได้เนาะไม่มีรายได้ ภรรยาก็ต้องเก็บผักเก็บหญ้าเก็บพืชมาปรุงอาหารทำกับข้าวนะครับ ลูกๆสามคน มีลูกสามคนนะครับ แม้แต่ยางลบก้อนหนึ่งต้องเอามีดมาตัดแบ่งกันสามชิ้นเพื่อเอาไปใช้อะครับ ใช้ชีวิตแบบ ลำบากมากๆเลยนะครับ จนทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องอยู่สี่ปี ก็ยังไม่ work ครับแอปเปิลก็ยังไม่ยอมออกดอก จนเขารู้สึกว่า มาพูดกับครอบครัวเนาะด้วยความกังวลว่าเอ้ยเขาทำให้ครอบครัวลำบากหรือเปล่า จะเลิกดีไหมจะกลับไปปลูกแบบใช้เคมีเหมือนเดิมดีไหมนะครับ ทางบ้านก็อึ้ง ภรรยาก็เงียบนะครับ แต่มีลูกครับน้ำตาคลอแล้วก็พูดตะโกนด้วยความไม่พอใจกลับมา แล้วที่ผ่านมาเนี่ย พวกหนูลำบากเพื่ออะไรกัน ทำให้คุณคิมุระมีแรงไปต่อนะครับ แล้วก็ยังไปต่ออีกสองปีรวมเป็นหกปีแล้วนะปลูกแอปเปิลยังไม่ได้ผลผลิตจากการปลูกแบบออร์แกนิกเนี่ย จนเริ่มรู้รู้สึกว่าโอ้เป็นต้นเหตุให้ครอบครัวลำบากแล้วอยากฆ่าตัวตายครับถือเชือกเส้นหนึ่งขึ้นมาบนเขาอยากจะผูกคอตายแล้วแต่ปรากฏว่าไปเจอต้นไม้บนเขาเนี่ยเฮ้ยทำไมอุดมสมบูรณ์ได้นะครับทำไมอุดมสมบูรณ์ได้ แล้วก็เลยเริ่มดูที่ดินครับปรากฏว่าดินนิ่มนะ เมื่อเทียบกับดินที่เขาปลูกแอปเปิลอะไรเงี้ยครับรู้สึกดินมันอุดมสมบูรณ์กว่า เขาก็เลยได้ วิกฤตเป็นโอกาสเนาะอยากจะฆ่าตัวตายแต่ไปเจอดินที่อุดมสมบูรณ์บนเขาก็เลยเปลี่ยน มุมมองเปลี่ยนวิธีคิดจากที่จะมาหาวิธีปลูกแอปเปิล นะครับกลายเป็นมาหาวิธีบำรุงดินแทน แล้วก็ยังทำต่อเนื่องนะครับจนสุดท้ายใช้เวลาแปดปีเต็มๆ กว่าแอปเปิลออร์แกนิก จะออกดอกได้ ทำทุกวิถีทางนะครับจนแปดปีเต็มๆนะครับ พลิกชีวิตครอบครัวแล้วทำให้สุดท้ายแอปเปิลของของลุงคิมุระเนี่ยเป็นแอปเปิลที่มีพลังชีวิต เอาออกมาหั่นไว้นะครับตั้งไว้ก็ไม่ดำ เขาบอกว่าเอามาวางไว้ข้างนอกเป็นเดือนก็ไม่เน่าครับ สุดยอดมากๆครับนะครับแล้วก็เรื่องเช่นเดียวกันเรื่องราวเรื่องเรื่องราวคุณลุงคิมุระเรื่องนี้เรื่องนี้ก็ถูกมาทำเป็นหนังเหมือนกันครับแต่เป็นหนังในญี่ปุ่นนะเป็นหนังในญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ Key of Learning นะครับที่ผมได้เรียนรู้จากคุณลุงคิมุระคือ เฮ้ยต้องมีความเชื่อที่แรงกล้าเลยนะ ว่าเราจะสามารถสร้างสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ที่คนหนึ่งไม่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนครับเพราะทุกคนบอกว่าคุณลุงบ้า นะครับ แล้วก็จะต้องมีคนที่คอย support ในเวลาท้อแท้นั่นคือครอบครัวนั่นเองครับครอบครัวสำคัญมากๆแล้วก็จะต้องเป็นคนที่ยืนหยัดไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากคุณลุงคิมุระนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆเรื่องหนึ่งเลยในหนังสือเล่มนี้จากสิบเก้าคนนะนะครับคนนี้ชื่อคุณ อ่า นิชิโนะไมโกะนะครับเป็นนักบัลเล่ระดับโลกนะเป็นนักบัลเล่ระดับโลกซึ่งในเรื่องราวนี้เขาจะพูดถึงสองคนนะครับเป็นคุณแม่ของเขาเองกับตัวของเธอเนี่ยนิชิโนะไมโกะนะครับคุณแม่ของเขานะเป็นคนที่มีอิทธิพลสำคัญที่สุดในชีวิตเขาเลย คุณแม่เนี่ยเคยอยากฝันเป็นนักบัลเล่เหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากครอบครัวฐานะไม่ดี ก็เลยไม่ได้เป็นนะครับพอลูกสาวมีแรงบันดาลใจอยากเป็นนักบัลเล่ด้วย ก็เลยดันเต็มที่ครับสนับสนุนเต็มที่ซึ่งทางทางที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณนิชิโนะเนี่ยก็เป็นพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดาครับแล้วก็มีลูกสามคนด้วยนะคุณนิชิโนะเป็นลูกสาวคนโตแล้วก็มีน้องอีกสองคน นะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่คุณนิชิโนะอยากเป็นนักบัลเล่ต์เพราะว่าตอนสมัยห้าขวบครับ ได้ไปงานแต่งงานของญาติแล้วไปเจอการแสดงบัลเล่ต์บนงานแต่งงานนะแล้วรู้สึกเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่หนูอยากเป็น แล้วก็มุ่งมั่นในการเรียนบัลเล่ต์มาตลอดครับอย่างที่บอกว่าแม่เขาเนี่ยอยากเป็นอยู่แล้วเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสก็เลยดันลูกคนนี้เต็มที่นะครับแล้วลูกคนนี้ก็ดันอยากเป็นด้วยก็เลยเสริมแรงกันเต็มที่เลยนะครับเรียนหนักมากๆนะครับจนขนาดมมต้นเนี่ยเรียนพิเศษบัลเล่ต์สัปดาห์ สี่ถึงห้า วันเลยครับเวลาทำการบ้านคือเวลาที่นั่งรถไฟ นะครับไปไหนมาไหนนั่งรถไฟก็คือเวลาทำการบ้านของคุณนิชิโนะ นะครับด้วยความมุ่งมั่นแบบนี้นะครับคุณแม่คุณพ่อผลักดันเต็มที่จนพอมสามเนี่ย เขาบอกว่าอยากไปเรียนต่อที่อังกฤษแล้วเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่เมืองบัลเล่ต์ครับนะครับ ต้องเป็นทางยุโรปเนาะเขาก็เลยบอกว่าอยากไปอังกฤษ คุณพ่อคุณแม่ก็ ด้วยฐานะไม่ใช่ว่าดีครับเป็นพนักงานบริษัทแต่ว่าการที่จะไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยค่าเรียนบัลเล่เนี่ย สูงกว่าที่ค่าเรียนค่าเรียนเล่าเรียนที่ที่ญี่ปุ่นถึงมากกว่าสิบเท่าเลยนะครับ ที่ต้องส่งไปเรียนที่อังกฤษค่าเรียนปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองล้านบาท แต่สุดท้ายคุณแม่นะครับก็โน้มน้าวคุณพ่อแล้วก็ตัวคุณนิชิโนะเองเนี่ยก็ มีความมุ่งมั่นครับสุดท้ายได้ไป ได้ไปจนต้องที่บ้านต้องขายรถไปนะครับ แล้วก็ plan เอาเงินเก็บที่จะต้องไปซื้อบ้านหลังใหม่เนี่ยก็ไม่ซื้อบ้านนะเอาเงินเก็บที่จะซื้อบ้านหลังใหม่เนี่ยมาส่งให้เขาไปเรียนครับนะครับโดยที่ก็ไม่มีความรู้หรือเชื่อมั่นเลยว่าเอ้ยไปเนี่ย สุดท้ายจบแล้วจะได้งานทำหรือเปล่านะจะได้เป็นนักบัลเล่ระดับโลกอย่างที่ตั้งใจหรือเปล่าแต่เขาแค่มีความเชื่อมั่นแล้ว เชื่อมั่นในตัวลูกนะครับแล้วรู้สึกว่าลูกมุ่งมั่นตั้งใจเขาก็แค่สนับสนุนเต็มที่แค่นั้นเอง นะครับ ปรากฏว่าพอไปเนี่ยเป็นเด็กคนเดียวนะครับที่เวลาไปเนี่ยไปสอบเข้าคนเดียวไม่มีพ่อแม่ไปด้วยเลย ซื้อตั๋วเครื่องบินบินไปคนเดียวครับนึกถึงภาพเด็กม สามที่จะไปเรียนต่อมัธยมปลายนะไปคนเดียวไม่มีพ่อแม่ ตอนไปสอบไม่มีคนแต่งตัวให้ไม่มีคนทำผมให้นะครับต้องไปสอบบัลเล่ต์ ทำคนเดียวเป็นเด็กคนหนึ่งที่แกร่งสุดๆนะครับ สุดท้ายสอบเข้าโรงเรียนบัลเล่ต์ที่ชื่อว่า Royal Ballet School ได้ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดของอังกฤษในตอนนั้น นะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยทั้งๆที่เธอเป็นเป็นเบอร์หนึ่งญี่ปุ่นตอนนั้นนะเหมือนเด็กๆไปแข่งอะไรก็ชนะไปแข่งอะไรก็ชนะในญี่ปุ่น แต่พอไปเจอภาพชีวิตความเป็นจริงที่มาอยู่ในยุโรปอะครับ กลายเป็นแบบ ไม่เป็นเด็กที่ไม่เก่งอะเพราะเจอแบบระดับโลกไปรวมๆกันครับ แล้วก็มีปัญหาหลายด้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษานะครับความกดดันจากระดับหัวกะทิ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ครับฝึกหนักมากจนคุณครูเริ่มเห็นใจครับก็สอนพิเศษเพิ่มให้ในตอนเย็น และเหตุการณ์นี้ทำให้ กลายเป็นเพื่อนๆหมั่นไส้อ่ะกลายเป็นถูกเพื่อนๆบูลลี่ตลอดเวลานะครับนึกถึงคนต่างชาติเนาะ ก็เหมือนเป็นชนชั้นสองของสังคมเขาอยู่แล้วครับ ต่อสู้มีอุปสรรคหนักมากๆสมัยนั้นก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับใช้วิธีแฟกซ์แฟกซ์คุยกับแม่แล้วก็ระบ่นแล้วเสียใจคิดถึงบ้านตลอดเวลาครับแต่แม่เขาครับที่บอกเป็นคนหนึ่งที่มีอิทธิพลกับชีวิตเขามากๆนะครับ รู้ว่าลูกเสียใจอยากกลับบ้านและท้อแท้นะครับแต่แทนที่จะได้คำปลอบนะครับแม่ตัดสินใจโทรหาเลย แล้วค่าโทรสมัยนั้นก็แพงมากด้วยนะครับโทรหาเลยแล้วก็พูดกับลูกว่า นะครับ คิดว่ามันง่ายเหรอการไปเรียนที่เมืองนอกอ่ะ แล้วเธอก็ตัดสินใจไปเองใช่ไหม นะครับคุณแม่ต้องกัดฟันพูดแทนที่จะปลอบลูกนะครับแต่นึกถึงคนเป็นแม่สงสารลูกก็สงสารนะครับ แต่ว่ากัดฟันพูดประโยคนี้ สุดท้ายคุณแม่คิดถูกครับด้วยประโยคนี้ทำให้คุณนิชิโนะไมโกะเนี่ยสู้ต่อครับ นะครับจนเรียนจบได้ที่ห้าของโรงเรียนนะครับเรียนจบได้ที่ห้าของโรงเรียนแล้วก็ไปสมัครงานนะครับหลายๆที่ ไม่มีใครรับเลยเพราะเนื่องจากว่าเป็นคนเอเชีย ทุกคนยอมรับในความสามารถแบบนะเต้นสวยท่าเป๊ะแต่ไม่รับเพราะเป็นคนเอเชียแค่นั้นเลยครับนะครับ แล้วก็โทรมาปรึกษาแม่ หนูจะทำไงดีแม่ ไปทำศัลยกรรมให้เป็นฝรั่งดีไหมเพราะไม่มีใครยอมรับเลยคุณแม่ก็ให้คำปรึกษาที่ดีครับบอกว่า สู้ต่อไปลูกอย่าไปทำแบบนั้นเลย ไปหางานที่สุดท้ายยอมรับในสิ่งที่เราเป็นดีกว่า และสุดท้ายครับได้งานที่ Norwegian National Opera and Ballet นะครับซึ่งเป็น อ่า เขาเรียกว่าระดับโลกอ่ะเป็นเป็น กลุ่มบัลเล่ต์ระดับโลกครับแล้วเขาก็ได้เป็นนักแสดงนำคนแรกที่เป็นคนเอเชียคนแรกของของคณะนี้นะครับตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี ตอนเข้าไปเนี่ยก็เป็นแค่ตัวประกอบครับแต่ว่า นักแสดงหลักบาดเจ็บ แล้วเขาก็มาเลยมาขอให้คุณนิชิโนะ แสดงแทนคุณนิชิโนะไม่ปฏิเสธครับรีบคว้าโอกาสนั้นเลยนะครับรีบคว้าโอกาสนั้นโดยที่ตัวเองก็ยังบาดเจ็บอยู่นะ เท้าบวมนะครับก็ต้องไปฉีดยาแล้วก็แสดงออกมาได้ดีแล้วตั้งแต่วันนั้นมาก็ได้เป็นนักแสดงหลักเลยนะครับสุดยอดเลยครับและหนังเรื่องนี้ก็ถูกทำออกมาเป็นหนังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ภาษาชื่อหนังว่า Dancing Child นะครับจริงๆมีวิดีโออันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมส่งเข้าไปให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับเป็นวิดีโอเป็น teaser ของหนังเรื่องนี้นะครับแต่อาจจะไม่ทันแล้วเดี๋ยวผมส่งคลิปเข้าไปให้ดูอีกทีแล้วกัน ได้แรงบันดาลใจมากๆเลยนะครับนะครับ Key of Learning ของผมนะครับในเรื่องนี้ก็คือว่า Life Need Coach ทุกๆคนอยากประสบความสำเร็จต้องมีไอดอลครับต้องมีที่ปรึกษาต้องมีคนคอยผลักดัน ซึ่งในเรื่องนี้ก็คือคุณแม่ของเขาเองนะครับ สำคัญมากๆนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่จะประสบความสำเร็จต้องมีคนที่คอยแนะนำ ทำอะไรต้องทำให้ถึงที่สุดครับไม่ล้มเลิกอะไรง่ายๆนะ แล้วก็เราจะสำเร็จได้ในแบบของตัวเองครับไม่จำเป็นต้องเหมือนใครไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะครับ นะเป็นในแบบของเรานี่แหละ เรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับอย่างเต็มที่นะครับและนี่คือสี่เรื่องราวชีวิตจริงของคนที่ระดับโลกนะครับที่อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนฟังผมเชื่อว่า ได้แรงบันดาลใจอย่างแน่นอนนะครับและถ้าเป็นไปได้อยากให้ลองไปซื้อมาอ่านเองนะครับอ่านซ้ำได้เรียนรู้อะไรในมุมมองใหม่ๆด้วยนะครับเพราะมันก็เกิดขึ้นกับตัวผมเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนอ่านอ่านเรื่องราวของคุณนิชิโนะไมโกะเนี่ย น้ำตาคลอเลยนะครับนะครับโดยส่วนตัวนะรู้สึกเฮ้ยมัน ได้แรงบันดาลใจมากอาจจะเพราะมีลูกด้วยนะครับเราอยากให้เราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเป็น ทำแบบนั้นให้กับลูกเราได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับยึดมั่นในความฝันแล้วให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความฝันของทุกคนได้ นะครับ